เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งกัน คือมันเป็นแค่เหตุการณ์เดียวเลยนะ แต่กลับเผยให้เราเห็นอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ เป็นความเชื่อมโยงระหว่างอำนาจศรัทธาแล้วก็การเมือง ถ้าถามว่าการเมืองเกิดขึ้นที่ไหนได้บ้าง โอ้โหคำตอบนี้มันกว้างมากเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าบางทีเนี่ยข้อความทางการเมืองที่มันทรงพลังที่สุดเลยนะ กลับไม่ได้ถูกพูดออกมาในรัฐสภา สำหรับบางคนคำตอบมันอาจจะอยู่ที่นี่ครับ ที่วัดหาดงิ้ว จังหวัดกาญจนบุรี เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้มันเริ่มขึ้นที่นี่เลยครับ ในพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์มอญซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา ทีนี้ปริศนาสำคัญของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ คือทำไมนักการเมืองคนสำคัญจากภาคอีสาน ย้ำนะครับว่าภาคอีสานถึงได้มาเป็นแขกคนสำคัญในพิธีของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ไกลจากฐานเสียงของตัวเองเป็นร้อยๆกิโลเมตรเลยล่ะครับ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลยทำไมดร.นิยมเวชกามา นักการเมืองจากสกลนครภาคอีสานแท้ๆ ถึงต้องเดินทางไกลข้ามภาคมาร่วมงานนี้ที่กาญจนบุรี ภาคตะวันตก มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ โอเค เพื่อที่เราจะไขปริศนานี้ได้เนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักตัวละครเอกของเรื่องนี้กันก่อนครับ มาดูกันว่าท่านมีของหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษ ดูโปรไฟล์แล้วจะเห็นเลยครับว่าดร.นิยมเนี่ยไม่ใช่นักการเมืองธรรมดาทั่วไปเลยนะ คือพื้นฐานท่านแน่นมาก เป็นทั้งนักกฎหมาย เป็นทั้งครูมาก่อน แต่จุดที่ทำให้ท่านโดดเด่นจริง ๆ คือปริญญาเอกด้านพุทธจิตวิทยาครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับกลายเป็นรากฐานสำคัญที่สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็สร้างภาพลักษณ์องครักษ์พิทักษ์พุทธศาสนา ให้กับท่านมาตลอดเส้นทางการเมืองเลย ในทางสังคมวิทยาเนี่ยเขามีคำศัพท์คำหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่า habitus ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนกับเซนส์หรือความเข้าขาที่เรามีกับเรื่องบางเรื่องอะครับ เหมือนนักกีฬาที่รู้จังหวะในสนามโดยไม่ต้องคิด มันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์มาทั้งชีวิต ซึ่งสำหรับดร.นิยมแล้วเนี่ย habitus ของท่านก็คือ ความสามารถในการเข้าใจและก็เคลื่อนไหวในแวดวงศาสนาได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆเลย แล้วไอ้เจ้า habitus นี่แหละครับ มันเชื่อมโยงกับอีกคำหนึ่งที่เรียกว่า ทุนทางวัฒนธรรม ดังนั้นปริญญาเอกด้านพุทธจิตวิทยาของท่านเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่กระดาษใบเดียว แต่มันคือต้นทุนที่มีค่ามากครับ ที่ท่านสามารถเอามาใช้เพื่อสร้างความไว้วางใจ สร้างบารมีในแวดวงนี้ได้ โอเค เรารู้จักตัวละครเอกกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูเวทีที่ใช้แสดงกันบ้างครับ นั่นก็คือวัดหาดงิ้ว เราต้องไปทำความเข้าใจกันก่อนว่า บริบทของสถานที่อย่างนี้มันมีความสำคัญยังไงกับเรื่องราวทั้งหมด การเลือกวัดนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ศาสนสถานธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เพื่อรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของพี่น้องชาวมอญเลยทีเดียว คือเรียกได้ว่าเป็นเหมือนป้อมปราการทางจิตวิญญาณของพวกเขาเลยครับ และนี่คือจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ต้องทำความเข้าใจความแตกต่างนิดนึง ระหว่างสถูปกับธาตุเจดีย์ พิธีในวันนั้นคือการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงในเจดีย์ซึ่งมันไม่ใช่แค่การฉลองตึกใหม่นะครับ แต่มันคือพิธีกรรมที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเลย มันเปรียบเสมือนการอัญเชิญองค์พระพุทธเจ้ามาประดิษฐานณที่แห่งนั้นจริง ๆ เพราะฉะนั้นการที่ดรนิยมได้เข้าร่วมในพิธีนี้ มันจึงมีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในพิธีเนี่ยยังมีการยกฉัตรขึ้นสู่ยอดเจดีย์ด้วย ซึ่งการยกฉัตรนี่แหละครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆ ในวัฒนธรรมมอญ มันสื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ แล้วก็เป็นการประกาศถึงการสถาปนาอำนาจแห่งพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์ แต่ว่าในงานนี้ดรนิยมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ การปรากฏตัวของท่านเนี่ยถูกเสริมพลังด้วยบุคคลสำคัญอีก 2 ท่าน กลายเป็นภาพของ3ประสานเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ คือเรามีผู้นำจาก 3 สถาบันหลักของสังคมไทย มาอยู่พร้อมกันในที่เดียวเลย 1 คือผู้นำฝ่ายสงฆ์ 2 คือผู้นำฝ่ายข้าราชการ และ 3 คือผู้นำฝ่ายการเมือง การมาอยู่รวมกันแบบนี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการประกาศตัวเป็นพันธมิตรที่ทรงพลังมากๆเลยครับ แต่ละฝ่ายต่างก็ช่วยเสริมสร้างบารมี ความชอบธรรม ความน่าเชื่อถือให้แก่กันและกันในงานนี้ เอาละครับ เราเห็นภาพตัวละครสถานที่และเหตุการณ์กันแล้ว ทีนี้คำถามคือ แล้วจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้เนี่ย มันถูกเอามาต่อกันเป็นยุทธศาสตร์การเมืองที่ใหญ่กว่าได้ยังไง และนี่อาจจะเป็นคำตอบครับ สโลแกนหลักของพรรคการเมืองใหม่ที่ดรนิยมสังกัด คือเราจะไม่ปล่อยให้ประเทศติดอยู่กับความขัดแย้ง ทีนี้พอมองย้อนกลับไปที่การกระทำของท่านที่วัดหาดนิ้ว มันก็คือการแสดงนโยบายนี้ให้เห็นเป็นภาพจริงเป็นรูปธรรมเลยนั่นเองครับ เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การไปร่วมงานบุญธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการสื่อสารทางการเมืองที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นมากๆ เริ่มตั้งแต่การเชื่อมโยงกับกลุ่มชาติพันธุ์ การใช้พื้นที่ศาสนาเป็นตัวกลางลดความขัดแย้ง การสร้างภาพลักษณ์ของพรรคให้เป็นพรรคของคนทุกกลุ่ม ทุกวัฒนธรรม และท้ายสุด เป้าหมายก็คือการเปลี่ยนแรงสนับสนุน เปลี่ยนความศรัทธาเหล่านี้ให้กลายเป็นคะแนนเสียงในอนาคต เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้ว เหตุการณ์เล็กๆ ครั้งนี้มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับอนาคตของการเมืองไทยบ้าง มันบอกเราถึงสิ่งสำคัญมากๆ อย่างหนึ่งเลยครับ นั่นก็คือ ภูมิทัศน์การเมืองมันกำลังเปลี่ยนไป การสื่อสารทางการเมืองแบบเดิมๆ อาจจะไม่พอแล้ว แต่มันกำลังวิวัฒนาการไปใช้วัฒนธรรมและศรัทธา เป็นภาษาใหม่ที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ภาพที่เกิดขึ้นวันนั้นมันทรงพลังมากนะครับ ลองนึกดูสิครับ นักการเมืองจากอีสานมาอยู่กับชุมชนมอญที่ภาคตะวันตก โดยมีผู้นำสงฆ์จากส่วนกลางเป็นศูนย์กลาง ทั้งหมดเนี่ยเชื่อมกันด้วยความศรัทธาเดียวกัน มันคือการเชื่อมรอยต่อที่สำคัญมากๆ ทั้งในเชิงพื้นที่ และในเชิงชาติพันธุ์ เพื่อสร้างเรื่องเล่าชุดใหม่เกี่ยวกับความปรองดองของคนในชาติขึ้นมา และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ศรัทธาและวัฒนธรรมกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในเกมการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ ธรรมชาติของอำนาจและวิธีที่เราสื่อสารกันในสังคม มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกันแน่